เดือนไหน เย็นรักทายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมทุ่งไทยพงไทยทั่วลาเย็นยิ่งงามตาอากาศชมเชยยามกลางคืนเดือนไหน เย็นรักทายโบกปลิวปลิวมาเย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอาเย็นลมทุ่งไทยพงไทยทั่วลาเย็นยิ่งงามตาอากาศชมเชย ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงโปรดสมศรีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามชายงามท้องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยอมใหญ่ งามเลยแสงงามงามจริงยอดหญิงชาติไทย งามลงพักยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจา กังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงทรงตัวยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ยดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงโปรดสมศรีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามชายงามท้องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยอมใหญ่ งามเอ่ยแสงงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามลงพันยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจา กังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงทรงส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ย
ค่ะเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆสวอบจพระนครศรีอยุธยา รุ่น 5 นะคะในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านได้บันทึกภาพบนเวที นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ <laughs> วันนี้สวยงามมากๆจริงๆนะคะที่พี่ๆได้มาแสดงบนนี้นะคะทำการฝึกซ้อมกันอยู่นานทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นความสุขค่ะของผู้ที่ 60 บวกแล้วนะคะแต่ก็ยังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับพี่ๆนะคะเหมือนได้ต่ออายุไปอีกนานทีเดียวล่ะค่ะต้องขอบคุณเวทีนี้นะคะที่มอบโอกาสดีๆเหล่านี้ให้กับสวเอาละค่ะเรามาเตรียมท่ากันเลยนะคะ3 2 1แชะ ค่ะให้อีกรูปหนึ่งค่ะให้อีกรูปหนึ่งค่ะทำสัญลักษณ์ว่าโอเคค่ะตามบทละครพรหมลิขิตเลยนะคะ3 2 1แชะ ขอเสียงปรบมือให้กับสวรุ่น 5 ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณมากนะคะถือว่าเป็นเกียรติที่เวทีแห่งนี้ได้ต้อนรับพี่ๆรุ่น 5 นะคะสวยหล่อกันทุกคนเลยนะคะสวยหล่อกันทุกคนน่ารักน่ารักมากๆเลยค่ะมีจูงมือกันลงจากเวทีด้วยนะคะงานนี้น่ารักจริงๆในช่วงนี้นะคะ